พี่อบหิวแล้วนะ
พี่ก็หิว
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่คืออะไรเนี่ย
การ
กระเป๋าปะกุปะกิบ
ซึ่งใส่อะไรได้บ้างแม่
ใส่อะไรได้
ใส่กิบดำ
อบรีวิวซิ
ใส่กุญแจรถก็ได้ใส่ยาดมได้
ใส่ยาดมได้
นี่ชื่อคุณหมอโอ๊คค่ะ
สวัสดีครับ เงียบ
เออ
<laughs>
เมื่อกี้ไปถ่ายรายการมิสเตอร์สมิธกับพี่โอ๊คเขาให้เราไปออกกำลังกาย ถ้าดูในรายการมิสเตอร์สมิธก็คือเราออกเบามาก แต่หิวมากงงมาก
แล้วก็เลยชวนคุณพ่อมากินข้าวด้วยเลยละกัน
อันเนี้ยเป็นร้านที่ภูมิใจนำเสนอมากเป็นข้าวแกงแม่กี้
ใช่ครับ อืม
ปกติคุณพ่อพาทานคุณแม่เหรอคะ
รับประทานครับเคยครับ
เคยตั้งแต่ตอนเป็นแฟนกันนุ้ยร้าน
ใช่
อะไรนะ
ข้าวแกงชื่อ
<laughs>
ครัวอร่อยอร่อย จะอยู่ตรงข้ามวัดแขกเลยค่ะ มากินครั้งแรกประมาณ สิบ กว่าปีที่แล้ว และหลังจากนั้นอ่ะมีช่วงสมัยสาวๆที่ดันนะคะ
วิร้านยาวนานว่ะ
ขับรถจากคอนโดที่เอกมัย จะมากินทุกเช้าวันอาทิตย์เมนู
อืม
recommend ปูจ๋าแกงเหลืองหน่อไม
ใช่
อ้าจังหวะเรา
้
ใช่
มา
มึงขนาดเนี้ยนี่ค่ะ
โอปออ่ะซื้อใส่ถุงอ่ะแล้วก็ไปกับพี่อ่ะแล้วปรากฏว่าวันนั้นอ่ะลงไปจากรถแล้วก็ไม่ได้เอาลง แล้วก็ยัดแกงเหลืองหน่อไม้เอาไว้ใต้เบาะพี่ขับรถไปที่ทำงานอ่ะคุณบุรุษพยาบาลที่เปิดรถก็บอกว่าโอ้อาจารย์ทานอาหารใต้มาเหรอครับ
ว่า ปกติซินเดอเรลล่าจะทิ้งรองเท้าแก้วไว้แต่คุณโอบทิ้งแกงเหลืองหน่อไม้ไว้
แกงเหลืองไว้หนึ่งถุง
แล้วก็มัสมั่นไก่ มัสมั่นไก่ที่นี่ the best กี้
ค่ะ
อร่อยมาก มัสมั่นนี่เป็นเมนูที่เขาแบบให้เป็นอันดับหนึ่งของโลกนะ เพราะฉะนั้นความอร่อยและความทำยากความ balance มันยากมากใช่ไหมครับสำหรับเมนูมัสมั่นครับ
เป็นแกงที่ต้องใช้การรังสรรค์แล้วก็ยกระดับขึ้นมานะคะให้มันมีรสชาติที่แบบดีที่สุดค่ะ
พี่ป๊อกค่ะ พี่ป๊อกค่ะ เป็นพี่ป๊อกค่ะ
และวันนี้นะคะเราจะมาให้ผู้เข้าแข่งขันทุกท่านใน MasterChef Celebrity Trio
ครับ คุณปุ๊กกี้ครับ
ใช่
คุณพร้อมหรือยังครับ
เชฟเอียนเหรอเชฟเอียนเหรอ
เชฟ
สำหรับแกงมัสมั่นไก่นะครับ ต้องมีรสชาติเปรี้ยวหวานและเค็มที่กลมกล่อมครับ
เชฟเอียน
ทำไมเหมือนขนาดนี้
เออตกใจ
ถ้าไม่ต้องพยายามทำเลยอะถึงยังอะแม่
ไกลจังไม่ไปแล้ว
คือถ้าไม่
อีกเรื่องหนึ่งที่เราชวนคุณหมอโอ๊คมา เพราะว่าเวลากินน่ะ คนชอบเนอะแม่กี้เนอะในคอมเมนต์น่ะ ชอบบอกว่าพี่โอ๊ครู้หรือเปล่าว่ากินอย่างนี้อย่างนี้
ว่าว่า จะมีคนน่ะฟ้องพี่โอ๊คตลอดว่าแม่โอบแบบกินพวกแบบแคบหมูพวกแบบมันอะไรอย่างเงี้ย
เอาไว้ อืม
ซึ่งเฮ้ยบางทีไม่ได้กินจริง
พี่ก็ทานด้วย
เอาออกรับแทนเมีย
ใช่ใช่
งง
พี่จะปกป้องเธอเอง ไม่รู้จะพูดอะไรต่อ
ใช่ แล้วเมียกับเพื่อนเมียแบบเธอเธอพูดอะไร
เขาหิวหรือเปล่า
เขาคลั่งรักเป็นณเดชน์เหรอ
คุณหมอเขาหิวหรือเปล่า
อย่าว่าอะไรน้องหนู
อารันอารัน
อลันอลันอลัน
ค่ะลูกอุ้ยขอขอ เอ๋ถ่ายแม่ตรงนี้หน่อยเร็ว
ถึงตรงนี้อยาก เหมือนเดิมนะคะคือคุณโอบก็ต้องแวะถ่ายรูปก่อนซึ่งเราทำอะไรแล้วก็ยืนโบกรถไปสิ
ไหนแม่ดูซิเอากระเป๋าเอาเอาโทรศัพท์ไป
พ่อรอพ่อด้วยพ่อ
โอ้ เรื่องอะไรขึ้นเหรอคะ
ไม่เป็นไรเรานั่งจิ้มดินเฉยๆก็ได้
กี้มันรีบเดินป๊อกบอกว่าเฮ้ยรอพี่โอ๊คก่อนรอพี่โอ๊คก่อนป๊อกพูดไป
คุณพ่อต้องไปตามคุณพ่อกลับมา
นี่คือร้านอร่อยอร่อยอร่อยค่ะ
ถึงแล้วจ้าหลังจากที่เดินมานาน
เนี่ยคือตรงข้ามวัดแขกเลย
ใช่แล้วร้านที่เราคุ้นเคยสวัสดีครับ
สวัสดี งั้นเราสั่งแบบถ้าให้ผมแนะนำมันก็ต้องมีมัสมั่นมึง
เอาสิ่งที่แม่เคยกินแล้วมันเด็ด
ซึ่งอันเนี้ยเดี๋ยวคุณหมอก็จะคอยดูว่าถ้าเรากินอาหารที่เราอยากกินมันควรจะกินเท่าไหร่ให้มันดีได้ใช่ไหมคะ
กินได้สิครับแต่พี่มีกฎแค่นี้เองวันหนึ่งให้กินผัดหนึ่งอย่างทอดหนึ่งอย่างนอก
คือกัน
แล้วที่เหลือล่ะ
นั้นก็ต้มนึ่งย่าง
อ่ะงั้นเราได้ต้มมัสมั่นเป็นต้ม
หนึ่งอย่างแปลว่าเท่าไหร่ก็ได้
เป็นกะทิให้หนึ่งอันไงไม่เอากะทิซ้อนกันหลายอัน
เอามัสมั่นไก่ค่ะแกงเหลืองหน่อไม
แกงเหลื
แกงเหลืองค่
้
อง
ะ
ปูจ๋าแล้วก็น้ำพริกมีน้ำพริกอะไรบ้างนะคะ
เอาสองอย่างเลยค่ะ
<laughs> ได้เลยครับ
อุ้ยพูดเร็วไปอ่ะ
<laughs>
แล้วมีอะไรแนะนำอีกนะคะ
ต้มมะระอะค่ะอุ้ยดูดู
อ่ะ
healthy นะคะพี่โอ
ใช
คือปอกับ่กี้ถ้าให้เลือกยังไงก็ต้องเลือกต้มน้ำใสอยู่แล้ว
ต้มมะระอยู่แล้วอะค่ะ
ก็เห็นมาตลอดตลอดที่ดูนะ
แต่คือ พอเขาเออ recommend อะไรเราก็กิน
ครับวู้นี่แหละที่เราชอบเนี่ย
พี่ดู
จอง
มึง
มัสมั่นอ่าได้
มัน
แล้ว
งั้นห้ามกินไก่นะกินแต่มันให้ดูเลยอะ เดี๋ยวทำไม
อะไรอะไร
ขอโทษ
น้องๆกินกันยังอ่ะ
พูดเล่นแม่
เอาล่ะเราจะไปที่เมนูไหนก่อนแม็กกี้อยากไปพี่โอ๊คเอาอะไรก่อน
กลืนน้ำลายตั้งหลายเอื้อกแล้วอะ
ใช่ค่ะ
มัสมั่นอาหารอันดับหนึ่งของโลกใช่ไหมครับ
มันของเขาว่าดูมันต้องหนึบแน่เลยอะแม่
พ่อไก่พ่อต้องแบ่งกันนะพ่อยกไปเมื่อกี้แม่กับกี้หน้าเสียแบบ
มึงมึง พี่โอ๊คตัดตัดมันกูอะ อุ๊ย
เรานิดเดียวด้วยอ่ะทำได้ดีมากพ่อ
ให้น้อยมากเลยอะค่ะ
พ่อขอโทษนะสงสารเพื่อนอะมึง ความน่ากินของมัสมั่นคืออะไรมันต้องมีถั่วอ่ะพ่ออาจารย์มา
อันนี้ก็คือแบบครบ
ขอบคุณครับ
ครบเครื่องของมัสมั่นที่แบบที่ถูกต้อง
ต้องครบรสเสร็จแล้วเวลากินอร่อยต้องทำอย่างนี้ใช่ป่ะ แบบที่อลันชอบทำ
ตาเหลือกค่ะ
อลันน่ะดูมากดูรายการมากจนทำตาม
อลันชอบแกล้งอลันทำอย่างนี้
ระหว่างที่ผัวเมียเขาคุยกันเนาะเราก็
มึงไม่เล่ากันเลยเหรอไม่เล่ากันเลยเหรอไม่เล่ากันเลยโอ้ยรสชาติที่คิดถึง
อืมอร่อยมาก
อร่อยจริงๆแล้วดูจานเราดูมึงดูช้อนพี่โอก็โอ
สมัยก่อนเขาก็ชวนกับเราเนาะพอสามีเขามา
อื
เอาน้ำอารมณ์
ม
ไม่อร่อย
มัสมั่นเขาจะหวานหวานเค็ม
เค็มเปรี้ยวเปรี้ยวมะขามป่ะมันมีเปรี้ยวมะขามนิดนึง
เปรี้ยวมาก อร่อยแบบ
แล้วนี่หิวข้าวมากๆอ่ะ
แบบที่มัสมั่นควรจะเป็นอ่ะ
อืมเด็กใส่สิ
น่า
อ้าวไม่ได้พูดถึงเมนูก็คือตักแล้ว
อืม
แกงเหลืองหน่อไม้
แกงหน่อไม้ที่นี่อร่อยมาก
อันนี้เป็น
ซึ่งแกงเหลืองเนี้ยความอร่อยมันคือหน่อไม้มันสด
ขอบคุณครับ
คำนี้จะใหญ่มากๆเลยเว้ย
เนี่ยถ้า top คำนี้ด้วยปูจ๋านะ อ่ะมองผิดกล้อง
มึงพี่โอไม่รอ
อืม
กำลังจะชนกัน มันดีมาก
อืม
อืมอร่อย
แกงเหลืองที่เนี่ยมันอร่อยมันเผ็ดแต่มันกินแล้วมันชื่นใจอ่ะปกติไม่ได้ถนัดกิน
เอาเลยพี่โอ ตายแล้วแม่ติดคอหรือเปล่า
ใจเย็นมาก
มีความสุขมาก
โหทำไมมะระมันใหญ่โตอย่างนี้ครับ
อันนี้แบบ
อ่าอ่าอ่าแม่เอาชิ้นเล็กพ่อกับแม่กี้ไปแบ่งกันเพื่อ
ยกเอาชิ้นเล็กยกเอาชิ้นเล็ก
ปัดนะ
สุขภาพของทุกคนค่ะ
อื
อื
ม
อืม
มเข้าใจแล้ว
อร่อยเนาะ
เข้าใจแล้วฉันเข้าใจแล้ว ดิฉันจะไปที่น้ำพริกลงเรือนะฮะเหมือน
มันเปรี้ยวมัน
น้ำพริกลงเรือต่างจากน้ำพริกกะปิไงวะ
กัน
ต่างกัน
มันใส่ส่วนผสมมันไม่เหมือนกันแล้วไง
ลงเรือคือเอาน้ำพริกกะปิไปใส่หมูใส่
ไข่เค็ม
อื
ไข่เค็มแล้วมาผัด
ม
จริงๆกี้ชอบกินน้ำพริกมากๆ
นี้ลงเรือนะครับ อืม
มันเป็นอาหารไทยแบบอาหารที่รสชาติจัดจ้าน
นี่คือ comfort food ของโอปอ
ในทุกจานเออมันคือ comfort food ของเรา
กินแล้วมันแบบ
ปอเขาจะทานแนวนี้
มีความสุข
เวลาไปกิน
ใช่ไหม
fine dining จะคิดถึงมื้ออย่างนี้เลยเว้ย มื้ออย่างนี้ที่ร้านนี้ด้วยนะ
ไม่แล้วตอนรักกันแรกๆรักกันแรกๆแล้วนี้รักกันนานๆไง
รักกันแรกๆตอนนี้ไม่รักกันแล้วหรอ วิแรงมาก
นี่
มาทำไมอ่ะ ข้าวเย็นหมดแล้ว
ตักมันให้นะ
นี่พี่ข้าวเย็นหมดแล้ว
เดี๋ยวเราจะมาบอกราคาด้วยมัสมั่นสามคนกินแชร์กันได้ไงถ้วยละเจ็ดสิบ
อุ้ย
อืม
แกงเหลืองถ้วยละห้าสิบปูจ๋าตัวเท่าไหร่นะน้อง
ได้ปลาชิ้นใหญ่ๆนะ
นี่ห้าสิบเองเหรอ
ปูจ๋าหกสิบ
อุ้ย
ปูแน่นมาก
แพงนะเพราะว่าต้นทุนสูง เสร็จแล้วแปดสิบ
อืมแล้วเขาก็มีอย่างอื่นด้วย
แปดสิบแล้ว
อืม
นะแกงกะหรี่ไก่ก็มีสลัดแขกก็มี
ไก่อบอะไรต่างๆของ
แต่มีแกงเขียวหวาน
เออ
ไม่เผ็ดก็มี
เขียวหวานก็อร่อย
เนี่ยเราชอบกินหน่อไม้ที่เป็นเศษๆอย่างเงี้ยใช่อ่ะ
อย่ากินชิ้นๆให้ดูนะ
ต้องไม่สมอ่ะ ร้านเปิดทุกวันยกเว้นอาทิตย์ที่สองและสี่
อ่า
เปิดกี่โมงนะคะแปด
เปิดเช้าเลยที่เนี่ยครับ
แปดเปิดแปดโมงเนาะ
แปดโมงอาหารเช้าก็มีคนมานั่ง
เอ๊ะอะไรทอดๆนะเอ๊ะ
นี่ทอดได้นะ
ไม่มั่นใจเลยขอลองดูได้ไหมคะเพราะกินปูจ๋าไปแล้วเรากลัวโควต้าเกิน
เป็นผักอนุญาต
จริงคุณพี่
ปนปนปนกันเนาะ
แต่ว่าจริงๆพี่โอ
ผัก ผักต้มผักสดไม่หยิบ
ไปกินทุกร้านอ่ะอบไม่เคยกินผักเลย ไม่กินเกลี่ยออกตลอด
แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเขาก็กลับมากินสลัดกับพี่ต่อ นี่เรายังไม่ได้กินมะระเลย
หืม
อ่ะโอเคเราชิมชิมเนาะวันนี้ก็ขอปิดรายการแต่เพียงเท่านี้นะครับพอละปะ
เป็น อี พีที่ไม่พูดกันด้วยอ่ะ
ไม่ถึง
ทำยังไงจะไปที่อื่นได้บ้าง
ไปไหนนะ
จากจากตรงเนี้ย
เออ move on จากแกงเหลืองไม่ได้เลยอ่ะ
จนกว่าจะหมดอ่ะ
อืม อร่อยทุกอย่าง
อืมมึงต้มมะระง่ายๆอร่อยเลยเว้ย
มะระหวานนะแม่เนาะ
ชุ่มคอ
อุ้ยมันขมจังเลย
ชุ่มคอ
ผักชนิดนี้ชื่ออะไรนะพอแก่แล้วมะระจะหวานเนี่ยไม่อยากหวานให้เห็น
ไหนลองชิมซิว่าจะขมเหมือนที่คุณยายว่าหรือเปล่า
จริงป่ะมีข่าวลือว่าปอยเล่าให้ฟังว่าปุ๊กกี้อ่ะเวลากินถั่วพูอ่ะจะเอาฟันขบขบขบแล้วถุยลงไปในถ้วยรวมกัน
ไม่ใช่ถั่วพู
มะเขือเอาปากขบขบแล้ววางลงไปในถ้วยพร้อมกัน
มะเขือเปราะ
พี่โอพูดสภา มันดูไม่ดีเลยอ่ะ
จริงเหรอ
จริงๆก็แค่เอาปากกัดแล้วก็หยิบมาวางเองค่ะกัด
อ๋อวันนั้นคุยกับโอปอแล้วพี่นึกถึงปุ๊กกี้เลยโอปอถามว่าถ้าวันหนึ่งอลันมีแฟนจะเป็นยังไงเลยนึกถึงว่าปุ๊กกี้น่าจะใกล้กว่าเรานะถ้าพักพุทธมีแฟนเนี่ย
ไม่ให้มี
คุณแม่ครับนี่แฟนผมครับสวัสดีค่ะคุณแม่หนูไม่กลับหนูจะอยู่บ้านนี้อย่างเงี้ย
ใครเป็นแม่เธอ
<laughs> ห่วงจัง
ห่วงไม่ได้หรอกลูกชายเราเลี้ยงมา
เอางี้ดีกว่าเราให้ชี้เมนูสุดประทับใจของวันนี้กันเอาป่ะ
อือหือ
พี่โอชอบเล่นกับปอหนึ่งสองสามเราก็ชี้แล้วดูว่ามันตรงกันหรือเปล่าเมนูที่ชอบที่สุดวันนี้คือหนึ่งสองสามนี่คืออะไร
โอ้ มันเลือกไม่ได้อ่ะ
อ๋อโอบเลือกเป็น combination
combination นี้
แต่ฝ่ามืออยู่บนนี้ฝ่ามืออยู่บนนี้
พี่โอชอบมากที่อันนี้มันทำยาก
อืม
แต่ว่าทั้งหมดอะชอบมากและอันเนี้ยคือถ้าไม่
อืม
อร่อยจริงอะมันจะไม่แห้งแบบนี้หรอกค่ะ
The best
อ๋อ
อุ๊ยคุณพี่ซ้ำมาร้านเหรอคะ
อยากลองดูอ่ะ
นึกว่าจะขมซะอีก
ถ้ามึงแต่งงานแล้วเจอสะใภ้อย่างเงี้ย
อย่างนี้นะอ่ะปุ๊กกี้ตักอยู่อ่ะแม่เป็นแฟนนี่นี่เป็นพักพุทธ
Ew, mommy is yuck.
ยักษ์วัดยักษ์วัดจ้า
อยากว่าแจ้ง
เอาอยากวัดโถ เอาอยากไรเอาอยากไร
เอาใหม่เอาใหม่เอาเมียไทยแจ๋นๆดีกว่าหนึ่งสองสามคุณแม่ครับนี่แฟนผมครับ
Oh, mom.
ไหว้พระเถอะลูก
Ew คุณแม่ คุณแม่กินมาระคุณแม่ไม่รู้รู้รู้เหรอคะว่ามันขม
นี่แอรินเนาะ
อย่าให้ฉันรู้รู้รู้
คุณแม่ไม่รู้เหรอคะว่ามันขมอ่ะ Ew.
ที่หนูกินชะอมแม่ไม่ว่าอะไรเลย
Oh, this is ชะอม right? Oh ไม่รู้มาก่อน
Oh my god Oh my god
เลย
เติมนิดนึงก็ได้ค่ะ
น้องนุ่ง
ได้นะ
ได้แล้วครับได้แล้ว
ไม่ใช่เติมข้าวนี่กูขอขอข้าวใหม่หนึ่งจาน
เขาเข้าจานใหม่
แป๊บนึงมันก็กางเกงมันแน่นมาก อ่ะโอเคละ
ไม่อยากมีอะไรเพิ่มไหม มีอะไรอีกอ่ะ
เล่นมุกนี้กัน มีกอ
ในแม่กูกูกระดิกตรงขี้เหล็ก Yes พี่เหล็กทำ
พี่ชอบ
อ๋อพี่โอก็มีกล่อง
เขามีกรอบได้ไหมครับขอบคุณครับ
เอามาตรงนี้ก็ได้
เอ้ยไม่เป็นไรไม่ต้องปูแหละ
ตรงนี้ไม่เป็นไรตรงนี้ที่เต็ม
แย่งกันกินแล้ว
ไว้ตรงโอบเนี้ยแหละกี้อยู่ตรงกี้มันก็รก
อันนี้เป็นขี้เหล็กอะไรครับ
ปลาปะคะ
อ๋อปลาปลาย่างนะครับ
โอ้
อ่ะระหว่างที่รอเราจะกินแกงขี้เหล็กขี้เหล็ก first time นะ
ไปค่ะ
รอพี่โอ๊ครอพี่โอ๊ค
เอาเลยครับ
หนึ่งสองสาม
เย้ อืม
วิ
อร่อยมัน
รุนแรงมาก
รสชาติเข้มข้นเหรออยากให้ปุ๊กกี้ลองขบแตงกวาใส่จานแบบที่ป๊กโอปอเล่าให้ฟังได้ไหมครับ
สมมุติถ้าเป็นแบบมะเขือก็แค่ แล้วก็แค่นี้ค่ะแล้วก็บีบมาวางไว้อย่างนี้ บีบมาวางไว้อย่างเงี้ยเป็นสามชิ้นอย่างเงี้ย
เนี่ยก็ไม่เบาแล้วสำหรับใจพี่อืม
แม่แม่ขอแกงหน่อไม้หน่อยสิ
เสียดายหมดไปละ
ยังไม่หมดกูเห็น จะให้
เชอรี่สั่งใหม่ให้เขาเหอะเดี๋ยวเขาทะเลาะกันเอออย่าให้เสียมิตรภาพเลย
เก็บไว้ในความทรงจำ
ดูซิมันอร่อยแค่ไหนอะ
โทษนะอันนี้คือไม่กินแล้วใช่ปะ
ใช่ งั้นเรานี้เราขอแล้วกันนะ
อ่ะ
เอาแหละพอแค่นี้ก่อน
มันต้องพอแล้วมันหมดแล้วอ่ะ
เฮ้ยภารกิจมาอีกแล้วอะ
นี่ในรายการพี่จำได้ว่าต้องมีภารกิจใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าผมกับกี้ยังกินไม่เสร็จเลยอ่ะ
และให้พี่โอ๊คเป็นคนแตะ
ขอบคุณครับ
ป้าเลินอร่อยมากเลยค่ะ
พี่ พี่ตัก โอ้
ป้าป้าเลินอะ
ชมตามมารยาทนะคะรู้เลย
เวลาหนูไม่แต่งหน้าแล้วเวลาหนูมาก็สวยเนาะ
ป้าดูเสียงเบาลง ป้าเสียงเบาใช่
ใช
อันนี้จับมือกันหรือเปล่าเนี่ยใช่เออ
ถ้าอิ่มตรงนี้แล้วนะแม่
อิ่มมากอ่ะ
ขนมตรงนี้อร่อยพอที่แม่ชอบซื้อป่ะ
ครับ
ถ้ามากินอร่อยๆเราก็จะเดินเลยมา ดี เค Bakery เฮียค่ะสวัสดีค่ะ
จะให้น้องๆกินคนละลูก
โอ้ยได้ขอกิน
โอ้ตายแล้ว
ขายทั้งหมดแล้ว
เฮียบอกว่าขนมขายหมดจะเอามาให้น้องๆกินคนละลูก
หยิบกินคนละลูกเลยครับ
โอ
โอ้
้
ยขอบคุณนะ
ปกติเราจะชอบสังขยาสีเขียวแต่ร้านนี้สังขยาส้มอร่อยมาก
อร่อยทั้งคู่
ลองกินหน่อยไหม
เออเออ
เอากินเลย เออ
อร่อยมาก
หืม
อร่อยเนาะ
อุ้ยอันนี้ อันนี้ไงที่เขาเล่นกันอะสเก็ตอะไรอะ
เนยน้ำตาล
เซิร์ฟสเก็ตเหรอ
เซลฟสเก็ต
เซิร์ฟสเก็ต เซิร์ฟสเก็ตที่ทำจากขนมปังเฮียหนูขอเอาอันนี้ค่ะ
ขอหนึ่งอันนะคะ
คือชิ้นมันจะใหญ่สะใจมากครับ
เฮ้ย
ไม่ใหญ่ไปใช่ปะ เดี๋ยวไปตามหาคนแถวนี้กันนะใครว่างบ้างไหมคะแถวเนี้ยนี่เหมือนคัมภีร์ที่แบบถวายคัมภีร์กฤษณากาลี
อ๋องอ๋อง
มี
โอ้ยร้อนจังเลย
เหมือนคัมภีร์
อ่ะแข่งกันสลับกัน
ฉันสวยจังเลยอ่ะ กระจก
พายุแรงมาก
วันนี้ไม่ไปนะคะ ไม่ว่างค่ะ
โทรศัพท์เหรอ
โทรศัพท์
คุณพี่ตู้
วันนี้ทำบัญชีเหนื่อยมากเลยอ่ะ
เครื่องคิดเลข
วิหมดแล้วอ่ะ
ห้าสี่สาม
เล่นเซิร์ฟ
คุณพี่ไปซื้อกลับบ้านให้ลูก
อ่าได้เลยเดี๋ยวจัดให้
ให้พี่โอไปต่อคิวก่อนมึงเมื่อกี้กับข้าวอร่อยอร่อยอร่อยหมดแล้วใช่ปะ
หมดแล้วค่ะ
กูนัดดิวกับโอเปกกินข้าวที่บ้าน
ก็กินสิ
ไม่มีอาหารคาวเลยมีแต่เนี้ยตอนเนี้ยเบอร์ไปหมดเลยเว้ยอย่างวันนี้มาถ่ายรายการแล้วกลับไปรับลูกทำงาน
ค่ะ
มันงานเยอะมากมึงตอนนี้กูเออเลอแบบ
แม่อบเป็นสายเดียวกับแม็กกี้เพราะว่าแม็กกี้เนี่ยเป็นแบบว่าผู้หญิงทำงานใช่ไหมคะแม็กกี้เนี่ยก็อยากจะแบบว่ากลับบ้านไปกินข้าวกับลูกบ้างแต่ปัญหาคือขี้เกียจทำกับข้าว
แบบ อยากไปถึงปุ๊บแล้วแบบ
มีอะไรกินเลย
แกะมาแล้วกินได้เลยหมดแล้วเหนื่อยเหนื่อยตากแดดอย่างเงี้ยให้กลับไปทำกับข้าวมันก็เหนื่อยนะ
เพราะฉะนั้นแม็กกี้นะคะขอแนะนำแม่อบกับวิธีที่แม็กกี้ทำค่ะนั่นก็คือสั่ง เค เอฟ ซี กลับบ้านจ้า มันสะดวกมากแม่เพราะว่าตอนนี้เขามีบริการใหม่เป็น Self Pick Up นั่นคือแม่อบสามารถสั่งแล้วก็เลือกเวลารับได้เลยไม่ต้องรอคิวจ้ะหรือจะเป็นการสั่งผ่านแอปพลิเคชันหรือว่าเว็บไซต์ต่างๆเนี่ยก็สามารถส่งเวลาที่เธอต้องการได้เลยแต่อุ๊ยเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งได้ข่าวว่าเขามักจะมีโปรโมชั่นใหม่ๆเสมอมาดูกันว่าเขามีโปรโมชั่นอะไรช่วงนี้ตอนนี้นะคะเขามีโปรโมชั่นพิเศษมากแม่โอบนั่นก็คือโปรโมชั่นเซตแรกนะคะเป็น
เออ อืม อ่า อืม
เค เอฟ ซี ไก่เนื้อแน่นหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทมันคุ้มมากเพราะในเซตเนี่ยประกอบด้วยไก่ทอดสี่ชิ้นไก่ป๊อปเจ็ดชิ้นวิงแซบสองชิ้นนักเก็ตสามชิ้นแต่ถ้าเกิดบ้านแม่แบบคนเยอะมาก
โอโอเป็กดิวกินเยอะ
แล้วรู้สึกว่าแค่นี้ก็คือไม่ทรนาท้องของแม่นะคะเขามีโปรโมชั่นอีกเซตหนึ่งเป็นเซต เค เอฟ ซี ไก่เนื้อล้นสองร้อยห้าสิบเก้าบาทเท่านั้นอันนี้มีไก่ทอดหกชิ้นวิงแซบสี่ชิ้นแล้วก็นักเก็ตห้าชิ้น
มีอะไรอ่ะ หืม เฮ้ยคุ้ม
และบริการก็คือว่าเราสามารถ self pick up ได้
เออเอา
สั่งเมื่อไหร่ก็ไปรับได้เลย
งั้นเดี๋ยวแม่อบสั่ง
แม่เอาเซตไหน
แม่เอาเซ็ตร้อยเก้าสิบเก้า
อ่าเป็นเซตไก่เนื้อแน่นนะคะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทสำหรับแม็กกี้ลูกชอบกินไก่
เอาเอา
เค เอฟ ซี มากงั้นจะขอเป็นชุดไก่เนื้อล้นสองร้อยห้าสิบเก้าบาท
เอาเอาเอาได้ซึ่งเราสามารถซื้อได้ทางที่ร้านแล้วก็ออนไลน์ทางแอปพลิเคชันเว็บไซต์
สั่งผ่านออนไลน์ได้แม่
เค เอฟ ซี Thailand ได้หรือโทรหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์โปรโมชั่นถึงวันที่เท่าไหร่นะแม่
หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ ยี่สิบแปดเมษายนสองห้าหกสี่เท่านั้นค่ะ
เอาเลิศปะพ่ออะไรมา
อ่าแล้วนี่ไงขนมปังฝาบ้านเอาฝากหลานด้วยนะครับ
ว้าย ขอหนึ่งอัน ได้ค่ะ
เบกดิวพี่ปอ เค เอฟ ซี มาฝากโอเบกน้องชายปอเองค่ะดิวน้องสไปเองค่ะ อะแกะสิ
หนูชอบอันนี้ ทำอะไรกันน่ะ
กี้กี้มาบ้านน้องเป็ดกับดิวได้ไง
บ้านอะไรนี่คือนางแมวป่า
กี้ถ่ายงานลูกค้าเขาให้อยากถ่ายเหมือนอยู่ในบ้านกี้
แม่อบแม่อบเซตฉากปลอมเพื่อของมาให้น้องเงี้ยเหรอไหนบอกว่าจะกลับบ้านไงไปหาน้องไงแล้วสั่ง เค เอฟ ซี ไปให้นี่คือเรียกน้องมาเวลายุ่งขนาดนั้นเลยเหรอ
งานลูกค้า เค เอฟ ซี และอีเป็ดก็กินจริงจังไม่ไก่เกลี่ยหน่อยวะ ตัวเนี้ยไม่ใช้เสียงแล้วก็ทำตัวใหญ่ๆ